สวัสดีครับ ท่านมวลมหาประชาชนผู้รักชาติทุกท่าน ทั้งที่อยู่ที่สวนลุม และที่อยู่ที่บ้านหรือต่างประเทศครับ เป็นเวลาห้าเดือนกว่าแล้วที่พวกเราได้ร่วมกันต่อสู้นะครับ เอ่อเพื่อ ให้ประเทศไทย เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ปราศจากการครอบงำของนักการเมือง ซึ่งคิดว่าประเทศไทยเป็นสมบัติส่วนตนใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วความโลภ และจิตใต้สำนึกของบุคคลเหล่านี้นะครับ ทำให้เขาคิดแต่ว่า หลักกู หรือหลักโจรเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง เหนือกว่ากฎกติกาและกฎหมาย จึงทำให้บุคคลเหล่านี้เหิมเกริมประพฤติปฏิบัติผิดกฎหมายและผิดทำนองคองธรรม มากมาย เขาได้ก่อกรรมทำเข็ญให้กับประเทศชาติอย่างเหลือขนานับ แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาก่อกรรมกับประเทศชาติของเรานั้นเป็นกรรมหนัก เพราะฉะนั้น ตามกฎแห่งกรรมกรรมย่อมสนองต่อผู้กระทำชั่วใช่ไหมครับ ดังนั้น สิ่งที่เขากระทำผิดกฎหมายต่างๆมากมาย กรรมจึงเริ่มตามทัน แล้วขบวนการยุติธรรมเนี่ยเริ่มดำเนินการตามคันลองคลองธรรมที่ควรจะเป็น ทำให้บุคคลเหล่านี้เกิดความรู้สึกว่าภัยจะมาถึงตัวหรือการครอบงำประเทศชาติจะลดน้อยถอยลงไปหรือจะหมดอำนาจในที่สุด จึงได้ต่อสู้ดิ้นรนด้วยวิธีทางต่างๆเพื่อที่จะให้คงอยู่ในอำนาจ แม้ว่าการกระทำการต่อสู้ดิ้นรนต่างๆเหล่านั้นจะผิดทำนองคองธรรมหรือทำผิดกฎหมายต่างๆนานา แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ยิ่งดิ้นรน กรรมยิ่งติดตาม มากขึ้นเท่านั้น เขาทำผิดกฎหมายหนักขึ้นหนักขึ้น เหมือนลิงแก้แห ยังไงก็แล้วแต่ ในเมื่อเขาดิ้นรนเพื่อที่อยู่ในอำนาจ และทำทุกวิถีทางเพื่อที่ให้ฝ่ายต่อต้านเนี่ย ไม่สามารถจะทำร้ายเขาได้ เขาได้ก่อกรรมทำเข็ญกับประเทศชาติหนักยิ่งขึ้นทุกวิถีทาง ดังนั้นผมคิดว่า จึงสมควรอย่างยิ่งที่ประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป นักธุรกิจ รวมทั้งข้าราชการซึ่งเป็นเสาค้ำอำนาจอันงอนแง่นของบุคคลเหล่านี้ ได้ร่วมกันออกมาเพื่อที่จะ ขับไล่ และต่อสู้เพื่อให้ประเทศชาติหลุดพ้นจาก การครอบงำของบุคคลเหล่านี้โดยเร็ว เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย จึงใคร่ แถลงการ เพื่อ ให้มีการปฏิรูปประเทศชาติ อย่างรวดเร็วและจริงจัง เพื่อที่ทำให้ประเทศชาติของเราหลุดพ้นจากการครอบงำของอาธรรม ซึ่งจะต้องอาศัย การร่วมแรงร่วมใจของ ประชาชนคนไทยทุกคนที่เห็นแก่อนาคตของประเทศชาติและลูกหลานนะครับ แถลงการชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยฉบับที่หก ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ำจุดยืนปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินให้การเลือกตั้งบางส่วนในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะ ได้สะท้อนผลจากการกระทำอันเลวร้ายโดยลุแก่อำนาจของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยจึงขอแถลงจุดยืนดังต่อไปนี้ หนึ่ง รัฐบาลยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยต้องยอมรับความผิดตามคำพิพากษา เพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยได้อำนาจรัฐมาจากผลของการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งทุกฝ่ายก็ได้ให้โอกาสทำงานตามรัฐธรรมนูญ แต่ท่านได้ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน บริหารงานแผ่นดินด้วยความฉ้อฉล จนมีความผิดชัดแจ้งตามคำพิพากษาและการตัดสินในความผิดต่างๆมาตามลำดับหลายคดีดังนี้ หนึ่ง โกงข้าวชาวนา จนประเทศชาติจะเสียหาย ไม่น้อยกว่า สี่แสนล้านบาท ในโครงการรับจำนำข้าว และไม่สามารถชำระเงินชาวนาตามกำหนดมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนชาวนาต้องเป็นหนี้สินผูกคอตายไปแล้วกว่าสิบราย สอง ออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อคืนเงินโกงชาติของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอง รวมเป็นเงิน รวมดอกเบี้ยแล้วกว่า หกหมื่น ล้านบาท สาม ออกพรบนิรโทษกรรม จะออกพรบเงินกู้สองล้านล้านบาท เพื่อหลบเลี่ยงกระบวนการตรวจสอบตามวิธีการงบประมาณแผ่นดิน สี่ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ริดรอนอำนาจการควบคุมตรวจสอบของประชาชนในการเจรจากับต่างประเทศ ห้า แก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวเพื่อยึดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ และเมื่อประชาชนจำนวนมากไม่ยอมรับการกระทำของรัฐบาล ประกอบกับกระบวนการยุติธรรมกำลังเดินหน้า เพื่อพิพากษาคดีความผิดต่างๆของท่านตามกฎหมาย กลับยุบสภาอย่างร้อนรนด้วยตนเอง เพียงเพื่อจะหลบหนีความผิดต่างๆของพวกท่าน และหวังว่าจะกลับมายึดอำนาจบริหารกลับมาเพื่อปกปิดหลักฐานความผิดต่างๆต่อไป ดังนั้น การเลือกตั้งที่รัฐบาลพยายามผลักดันนั้นจึงไม่ได้เป็นการเลือกตั้งที่จะสะท้อนเจตนารมณ์ประชาชนในระบอบประชาธิปไตยโดยประชาชนเพื่อประชาชนแต่อย่างใด ข้อสอง รัฐบาลยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยควรลาออกโดยทันที ด้วยเป็นรัฐบาลที่บริหารงานล้มเหลว กระชากราคาสินค้าจนสินค้าราคาแพงทั้งแผ่นดิน เร่งโครงการประชานิยมเพื่อหาเสียงเช่นโครงการให้กู้เงินซื้อรถยนต์คันแรก จนบัดนี้เกิดการคืนจำนวนมาก จนอุตสาหกรรมรถยนต์เสียหาย หนี้ครัวเรือนของประชาชนคนไทยพุ่งสูงขึ้น จนกำลังซื้อหดหาย ดังเช่นในปัจจุบัน นอกจากนั้นในการบริหารเรื่องน้ำในปีที่น้ำมาก กับกักเก็บน้ำสะสมไว้จนทนไม่ไหวต้องปล่อยน้ำมาท่วมบ้านท่วมเมือง แต่เมื่อไรในปีนี้ ที่น้ำมีปริมาณน้อย กับ เก็บกักน้ำ จนไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรของประชาชนจนเกิดความเดือดร้อนโดยทั่วไป รัฐบาลบริหารงานโดยเพียงการรักษาอำนาจ เพื่อประโยชน์ส่วนตนแต่ฝ่ายเดียว เมื่อรู้ว่าเงินขาดมือค้างหนี้ชาวนา กลับปกปิดกลบเกลื่อน เร่งออกพรบที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้องอย่างช่อฉน ด้วยวิธีการต่างๆ และลงท้ายด้วยการยุบสภา โดยลืมไปว่าจะต้องเตรียมการกู้เงินเพื่อชดใช้ ให้แก่ชาวนาอย่างถูกต้องเพียงพอ โดยหวังว่าเพื่อจะให้มีการเลือกตั้งผ่านไปอย่างปกปิดความผิดทั้งปวงทั้งปวงโดยเร่งร้อน ข้อสาม เราต้องการการปฏิรูป ก่อนการเลือกตั้ง การต่อต้านการเลือกตั้งที่ผ่านมาโดยมวลมหาประชาชนนั้น สะท้อนความไม่ยอมรับการเลือกตั้งจอมปลอมชัดแจ้งอยู่แล้ว ดังผลของการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ รัฐบาลจึงไม่ควรดันทุรังเร่งผลักดันการเลือกตั้งอย่างช่อฉนอีกต่อไป หนทางประชาธิปไตยต้องอยู่บนความสามัคคีของประชาชน ไม่แบ่งแยก การที่รัฐบาลบริหารงานอย่างแบ่งแยกจัดสรรงบประมาณแผ่นดินโดยเลือกปฏิบัติ มีกระบวนการสร้างความแตกแยกเกลียดชังในหมู่ประชาชน มีการข่มขู่และการใช้ความรุนแรงในพื้นที่ต่างๆ การเลือกตั้งในสถานการณ์ปัจจุบันจึงไม่ใช่คำตอบ ที่จะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นในสังคมแต่อย่างใด มีแต่จะสะสมปัญหามากขึ้นในสังคม ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยจึงยืนยันและขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า นักธุรกิจต่างๆและข้าราชการทุกท่าน ร่วมกันผลักดันให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง และให้รัฐบาลลาออกเพื่อเปิดทางให้การปฏิรูปเดินหน้าต่อไป เพื่อกลับมาสู่การเลือกตั้ง ตามระบอบประชาธิปไตยโดยชอบธรรมภายหลังการปฏิรูป ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตย ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้คือเจตนารมณ์ของ พวกเรานะครับ นอกจากนั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้พยายามที่จะดำเนินการต่างๆ เพื่อจะหาทุนสนับสนุน ให้การต่อสู้ของกปปส.ดำเนินไปเพื่อชัยชนะของประชาชน พวกเรา ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยได้ร่วมกับชมรมนิสิตเก่า คณะบัญชีจุฬา รุ่น สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง และ สามสิบหก ได้ร่วมกัน หาทุนโดยการจัดทำบัตรมวลมหาประชาชนนะครับซึ่งคุณพรศักดิ์จะได้แสดงให้เห็นนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่ง ที่จะมอบให้แก่กปปส.ซึ่งรวมกับเงินที่เราได้มอบมา ล่วงหน้าแล้วครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สิบ รวมเป็นเงินทั้งหมด ห้าล้านแปดแสน และในครั้งนี้เราจะมอบจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับ ออขอเชิญคุณพรศักดิ์ได้ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของเราสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเชิญลุงกำนันมารับมอบต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์ลิ้มบุญญาประเสริฐนะครับ ก่อนที่ยิ่งลักษณ์จะตั้งไอ้ปึ้งมาเป็นนายกคนถัดไปนะฮะเราเอาไหมครับหัวล้านสร้างสร้างเมืองได้ไหม อ้าว นะครับชมรมก็เลยเอาสร้างนะคบเด็กสร้างบ้านก่อน <laughs> ขอแนะนำทีมงานใหม่ผมนะช่วงสองสามวันนี้อาจจะเห็นมากระโดดรถเต้นอยู่ด้านด้านซ้ายของเวทีนะครับอ้าวคนแรกครับ ชื่อ
เด็กหญิงจิตตาพรวิทวงศ์นุรักษ์
อืม อ้าวชื่อเล่น
ชื่อนิวค่ะ
ขายอะไรอยู่
ขายทั่ว
อ้าวใครเห็นก็ซื้อช่วยกันซื้อนะครับอ้าวคนที่สอง
ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงกิติยาปณิธาพรนะคะ ชื่อน้องพลอยค่ะ
อ่าขายอะไรอยู่
ผลไม้ค่ะ
อ่าคนที่สาม
เด็กหญิงกชกรปณิธาพรชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ
อ้าวขายผลไม้เหมือนกันอ้าวคนที่สี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณะ ปณิถาพรครับ ชื่อเล่นชื่อเพชรครับ
อืมนักธุรกิจรุ่นเยาว์ทั้งสี่คนเลยนะครับอ้าว นะ พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ไม่ถอย
อ้าวอ่านแล้ว
อ่าน อ่านไหม
อ้าว
ไหวไหมอ่านเลย ตามที่ซ้อม
ชมรม
นักธุรกิจ
เพื่อประชาธิปไตย
มาแล้วครับ
อ้าวเปิดเปิดด้านนี้เปิดด้านนี้ อ่า
กองทุน
เยียวยา
ผู้บาดเจ็บ
และผู้เสียชีวิต
ได้แล้ว
หกล้านบาท
ขาดอีก
สิบหกล้านบาท
อืม
บริจาค
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
รับบัตร
มวลมหาประชาชน
อ้าวท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับเงินนี้ก็มาจากพวกเราช่วยช่วยกันทุกคนนะครับขอเสียงคนดีหน่อยครับ
ขอเชิญ คุณลุงกำนันรับมอบเงินครับผม
มาเด็ก
ตรงนี้นะตรงนี้
เจอลุงกำนันไหมเดินตามไปนี่ ลุงกำนันออกกล้องแล้ว
หนึ่งล้านบาทนะครับคราวนี้ครับ
โอเคเอาสวัสดีลุงกำนันก่อนลูก
อ้าวสวัสดีลุงกำนัน
สวัสดีสวยๆครับ
สีม่วงใช่ไหม ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณ